เอาใบตัดขึ้นไปเกียร์ไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่น
หมูนี่เอาใส่ไฟปักขึ้นไปไปเกียร์ออก
ใช่
มันง่ายเลยเฮ้ย
นี่
ฟาดใส่หนา
ป้าถินเล็งเหลี่ยมนะครับ จะเข้าช่วยช่วงไหนดี
ช่วงไหนดี
เงื่อนคอยละนี่นะ เงื่อนคอยละนี่นะ
ถ้าเอาอย่างขึ้นมุ่งมานี่ก็ได้ ชั่วตายบ่เมื่อนี่นะ หน่อยจะไม่เห็น
ลูกหมู
บัดที่นี่พาอีเบะไปหาหมอสั่ง
เอาลูกหมูใช่ไหม
ผู้ใดมาเห็นแบบนี้นะ
อีพ่อ
ใช่
รับสายตาพอดีเลยนี่
ว่า
คนยิบมื้อนั้นเด้
เล่ากัน
เพิ่นคิดว่าแฟนเพิ่นไม่สูงไงลุง
เขามีเบะตีเนาะ
เราเราต้องมุงสังกะสีให้เสร็จวันนี้เพราะว่า
มืออื่นวัน
ยาว
มืออื่นวันพระ
ยาวยาวเท่าไหร่
พรุ่งนี้วันที่
ประมาณสองเมตร
สี่
สี่วันพระ
ชิ้นดับยี่ห้า
ห้า หกก็ไปศาล
มืออื่นนะวันพระอยู่บ่
ฮะ
เจ็ดผมก็
มือแล้วมือนะ
ยี่สิบเจ็ดผมไปธกส แปดก็
ยี่แปดก็พักอะไรชดเชยไปธกสชดเชย
ชดเชย
วันที่ยี่สิบแปดก็มาต่อน้
ยี่แปดชดเชยธกส
ไปทกสไปยังดีนะ
ยี่เก้าก็พักผ่อนอีกรอบนึง
ำแจ้งแบบนี้นะคะ
ก็
นิมิตเฮ้ยไอ้
สามสิบก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
กลับบ้าน
บ้าน
จำปาดง
ไปกลับไปเกี่ยวข้าวก่อน
เอาอีกแล้ว
ที่ใหญ่ครับ
เอาเงินมาลุง
ลุงอยากให้ช่างพงกลับบ้าน
กลับกลับ
เอาบ่ถือก็ไม่ได้แล้วเนาะคันบ่ให้ถือโทรศัพท์ฮอดบ่มา
หาขอตีมาหน่อยไหม
อืม
เอ้า โอ้ยคอตีผมถือไว้อยู่เมื่อกี้เนี่ยตรงไอ้ที่ทำช่วง
พี่แดงขี่รถไป
พี่ระวังเด้อ
พี่แดงขี่รถไป
โอ้ยเดินดีกว่า
ผมขี่ไม่เป็น
เดี๋ยวพัง
ขี่ไม่เป็นบ่
คอตีอยู่แถวท่อช่วมนั่นแหละ
เขาไม่สงสัยไปหาหมอบอก
อืมเขาอัดลงกันไปสามคนเลย
เหรอ เอาเราไปหาทำไมไปนานเถอะ
เอามอไซค์ไปเพิ่งไปเด้
เหรอ
ไม่ถึงสิบนาที
เอาไปล้างแผลบอก ให้แกกินไข่พยายามกินไข่อย่ากินอย่างอื่น
กินแต่ปลาร้าฉีกตอนนั่นแหละ
ว้าย
ลุงฟื้นยิ่งมักปลาร้าน่ะ
มันหายาก
มันแซ่บ
มันแซ่บอยู่ กินไข่ก่อน
นี่บ่เป็นบ่เกี่ยว
บอกเกี่ยวครับเอาปอกหักแล้วครับลุงอ่ะ
บิดบิดเราตั้งแต้ม
ว่าจะไม่ได้เอาออกไปบอกมันอ่ะ
บ่บ่เอาขึ้นนี่แล้วก็เอา ดึงเบิ่งก่อน
ผมจะว่าไม่ได้ก็บอกออกเบิดนะ
ได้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  มันบ่เกี่ยวนะ
ไม่นี่ นี่นี่
พี่จิมถังน้ำนั้นกี่บาท
สามพันสี่
มันแพงเฉพาะสีนี้เหรอ
สองพันกว่า
มีไหมสองพันห้า
นี่
ได้แล้วนะ
เร่งหาอีหยัง
เอาเอาเอาไม้มาดู เอาเล็กมาก็ได้เล็กสั้นๆมา
ตรงนี้ ไม่ได้
ก็ได้เคาะนี่นะ
เอ
เออนี่แหละค้อนตีเขาน่ะเอา
เอ เอ
ไปหามาแม่ก่อนตี
ไปอยู่
ไก่มันมาพี่ได้เลย อ่าน
พี่แดงไปอยู่
ยู เอ
เอาออกดอกกับเจียน่ะ
ว
เอาออกซะเป็นยังขนาดนี้ได้ก็ได้เจียเจียเลยออกเลยนี่
ขยับ
บ่ได้มันค่ำคือเก่าขนาด ค่ำคือเก่า
มันคือโยกแท้โอ้ตีนมันไม่ได้เฟือเนาะ
เอาโยกบ่ได้คือเก่าเขาเอาออกก่อนน่ะ
สวย
โยกกระยาดอกไม่เฮือนเอาดอก
รหัสมัน ไอ้คุณสวยตามด้วยเลขหยังไวไฟ
พี่แดงกลับแล้วเหรอ
ยัง
ไปเอาค้อนตี ไปเอาค้อนตี
โอ้ยช่างปั้นมากร่างคือพญานาค ก็มากกว่า โอ้
น้ำมีบ่
ห้องนี้อะไร
ดำ ครับมีมีครับ น้ำขวดนะ
เนี่ย พูดถึงแม่คำสายได้แบบนี้ดีแล้วเนาะดีอะอยากได้อัน
มา
น้ำปักไป
อยากได้บอกว่าอยากให้ไปกลับเหมือนเดิมป้า
ปักนะ
อันนี้ดีแล้วสิ
อืมผู้หญิงไงอ่อนโยนไง
นี่ง่ายปักเขาไปแล้วนี่
เนาะ
ล้างถ้วยล้างจานดีกว่าอีลาอีกเนาะ
อืม อืม คือว่านั่นมันยังเด็ก
<laughs> ว่าป้าคำใส
แม่คำสาย อ่าลุงก็มาป้อนนิกกี้นะคะ ป้อน
มาพร้อมกับแดด
โอ้
ร้อน
นิกกี้จมูกไปเปื้อนอะไร นิกกี้จมูกไปเปื้อนอะไร
ไปมุดอันหม้อข้าวแม่คำใสแน่เลยแบบนั้นน่ะ
ขวานฟ้าหน้าดำเลย
เออ
มีสามตา
อืม
<laughs> สี่ตากับจมูก
สี่ตากับจมูก
เรานั่งใช่นะ หม้อ
หือเพิ่นเว้าหยังสร้างเพิ่นเว้าหยัง
น้ำผสม ผสม คนน้ำบอก อ่าน น้ำอะไรบอก
น้ำมันก็ไหลอยู่เลย
เป็นต๊อกอะไรบอก
ทีนี้กองน้ำที่รถมองกันเนี่ย
ไปบอกกันนะ
นี่ไงนี่นี่ลงนี่นี่ก๊อกกันเนี่ย ของบ้านไปใส่ซะ
ยักษ์เพิ่นไปซื้อ
ไปซื้อ
ไปซื้อ
ของ
กระเบื้อง
ของยังบ่มา
ไปซื้อกระเบื้อง
โอ้หนูรู้ว่าพี่แดงไปเอาที่อัน
เห็นเปล่าคอนนะพี่
ไปเอาที่เขาวง
ที่นู่นไม่มี
มาเราจะไปเอาเนี่ย
น่ากลัวว่าอยู่นี่แหละ
จะมาโยนใส่เจ้าเบิ่ง
น่ากลัวคนว่าน่ากลัวจะอยู่นี่
เนี่ยมีดลุงก็อยู่นี่ไหม
ถ้าบ้านนอกแล้วหนีไปทางใดเลยฮะ
นี่ไงเฮ้ย
อืม
ไม่ขานเลย
ฮะ ไปบ้านนอกกันจะหนีไปไหนอีกแล้ว
มันไม่มีปากเนี่ยพี่แดง
มันใหญ่นี่ตั้งอ้าเอาเด็กที่บอกมาดังไว้เลยนะ
อ๋อไม่มาอยู่ร่มเนี่ยเนี่ย ร้อน
นี่มาอยู่ทางร่มทางนี้นี่เร็ว
อืม
เฮ้ยเอามา
นี่แม่ก็แบกขาหนึ่ง ไม่บังหรอกขาพี่เขาก็ยาวอยู่
นี่ไง
โยกเยกแท้
เป็นตะลมเนาะ
ก็ก็โยกเยกเนี่ยแหละก็ต้องต้องตั้งฉากใหม่
โยก อืม
ช่างพงตีนั่นออกบ่
ตัดไอ้ไอ้ค้ำออกก่อน
อืม
แล้วก็จะใส่เหล็กข้างล่างนี่ต่อ ถ้าใส่เหล็กทั้งทั้งสี่ตัวแล้วมันก็จะแน่น ขอเด้ออันนี้อ่ะเด้อ
อันอันพูดถึงนะว่า ที่จริง
เอาอะไร
พ่อพ่อแก
นี่ช่างพง
แกน่าจะเอาเหล็กตรงนะทำอะเหล็กที่ไม่มีรอยต่ออะข้างหน้าน่ะเนาะ
เอาไปตีห้อยหมอ
อืมประมาณแรงบางทีมันหักแล้วนั่นน่ะ
อืม อืม
นี่นี่
เอ๊นิกกี้นิกกี้
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เรียก เรียกนิกกี้ค่ะเรียกนิกกี้
พ่อเอิ้นซื้อมาแน่พ่อ
นิ่งนิ่งนิ่ง
พ่อเรียกนิกกี้นิกนิก
นิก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  นิกนิก
นิกนิกนะ
มันห่วงบ้านพี่จิมน่ะ
เอิ้นมาแน่เอิ้นมาแน่
เก๊ะ
ไปแม่แม่ที่หอดเพิ่นวะ
มันได้ยินแล้ว
ผลมันบ่แม่นสร้างน่ะบอกเอิ้นซื้อมาแน่
เออไหนนิกแน่
เออเอิ้นดูดู
หน้าดำน่ากลัวด้วย
เรียกดังๆพ่อ นิกกี้นี่โอ้
เจ้าบอกทีมงานเจ้าเด้อเอิ้นซื้อมาเด้ออย่าแพงปากเด้อ เอิ้นซื้อมันก็จบแหละ
มันครบแล้วมันครบแล้วป่าที่ได้เรื่องแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
ไม่โชว์ไฮโซไม่เห็นมานะ
ช่างพงก็กำลัง ขึ้นไปเอา มันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะ ก็เลยจะเปลี่ยนไหมนะคะ ให้มัน ดูเหมือนมันไม่ค่อยเป็นเพิงเลยเนาะ
มันเป็นยังไง
ดูเหมือนมันจะเท่าๆกันเนาะ
เฮิงโย
มันเป็นยังไง
เฮิงโย
มันน้ำจะไม่ออก
มันไหลอยู่
ไหล
ไอ้
มันก็ slope อยู่ได้หล่ะ
มัน
อืม
แต่
ไม่ค่อย
ขาหลังมันต้องยับไปอีกบ่เฮ้ย
มันไม่ slope แรง
เออ
ย้ำมาแล้วครับ
ขอบคุณเช่นกันนะ
สุดหรอบ่นี่
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายนะเริ่มงานทันที
คะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
เอา
ขอ
นะ
ไปข้างหลัง
จบคลิปลงแต่
อันนี้นะคะก็
อีกบ่นี่
เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะที
สวัสดีค่
พี Coffee ทีพี
ยก
ะ
สกิน
ยก